สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Naphattra Channel อ๋อ
<laughs>
วันนี้นะคะเราจะมาแข่งเกมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะเล่นเกมถอดรหัสภาพปริศนา
ชี้ไม่ทำไม <laughs> โอเคนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เกมต่อเพลงนะครับ คลิปของเราลงสั้นไปหน่อยเพราะว่าเรามีการตีกันนิดหน่อยตอนท้ายคลิปเนาะใครที่ยังไม่ดูครับกดที่มุมนี้ได้เลย และคนที่ยังไม่ติดตามกดตรงนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปชมคลิปเกมปริศนาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Naphattra Channel เพื่อเป็นกำลังใจและทำ YouTube ต่อไปนะครับ
มาค่ะ เราจะมาเริ่มเล่นเกมกันแล้วนะคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ
นิ่งเลยครับผม
<laughs> อะไรวะ
คิดไม่ออก
พูดมาดิพูด
บ้าน บ้านทางเหรอ
บ้านลาง ศาลาง
รางบ้าน
ศาลหรือว่าเรือพัน
รางสาร
ศาลา
บ้านอะไร
บ้านไทย
บ้านน่ะเขาเรียกเป็นอะไร
ทรงราง
ทรงรางทรงไทย
ว่าไม่ก็ทายไง
แล้วก็พูดเลยไง
เอานี้ก่อนบ้านอ่ะ เอาแค่ชื่อบ้านอ่ะ บ้านอะไรที่สองพยางค์ นาฬิกาหนึ่ง
บ้านเรือน
บ้านเล่น
อันนี้อะไร
เรือนรางเรือนราง
โอเค
ผมได้แล้วนะ1 คะแนน โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาต่อภาพที่2กันเลยครับผม
โอเครอแป๊บนึงนะคะ นี่ ภาพที่สองสองพยางค์
ภาพที่2 2พยางค์
อันนี้เขากำลังไปถึงจุ
สลิง
ดสุดยอดอะ
<laughs> อะไรวะ
เดิน
ไต่เต้า
เสียวหัว
ถูกต้อง
เสียวหัวเสียวหัวเสียวหัวมาจากไหนอะ
อะไรคือเสียงหัววะ
โอเค ภาพที่3ครับผม
มันคือหัวตรงไหนไม่ใช่ละ
ก็มันมีหัวนมไม่เห็นเนาะ
สามพยางค์
โอ้สับพยางค์เลยเหรอ
อันนี้คนเขากำลัง
ผัก
ผักหน้าสี ผักสีหน้า
ภาพที่สองเป็นอะไรที่หน้า
ผักจุดสี
ผักกาสี
เนี่ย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 
ผักกาดสี
เนี่ย
ผักไฟผัก
ผักใต้สี
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไฟ
ขี้แมงวัน
มันเป็นแบบว่า มันไม่เนียนอ่ะมันเป็น อันนี้ก็ได้เอามาใบ้คำที่สามก่อนอันนี้เป็นอะไร
สี
เป็นช่องช่องเขาเรียกว่าอะไร
ลอดช่องช่อง
<laughs> สิงคโปร์
อะไรอ่ะ
ให้เลือกว่าจะให้เฉลยไหน
ผักผัก
ผักจุดผักกระสีผักกระเฉด
ถูกต้อง
เฮ้ย อะไรวะ แล้วมันเกี่ยวอะไรผักอ๋อเฉดสีโอเคโอเครู้เรื่อง
อันนี้เป็นกะหน้าเฉดสี
เออ
โอเค อยู่ดีก็ตอบถูกเฉยไอ้สองคำแล้วเหรอ
ใช่ค่ะนี่คำที่สี่อันนี้
มีด มีดนะมีด
มันมีสี่พยางค์
มันคือมีดหรือดาบ
สี่พยางค์อ่ะ
มีดทำไมมีดมันอะไร
มีดฟัน
มีดมันแบบ
มีดดาบมีดแทง
มีดหั่นแบบหั่นพลาสติกได้เพราะว่ามันอะไร
คม
อ่ะคมอันนี้อะไร
มีนาคม ไม่ใช่ภาษาพยางค์นี่หว่า
อันนี้อะไร
มีนา
มีด
ไม่
มี
ไม่
คม
อันนี้
คมนา คมคมนาคม
อันนี้ก็ ถูกต้อง
คมนาคม
คมนาคมเธอคิดไม่ได้เธอไม่โง่
หาได้
ผมว่าผมโคตรเก่งอะครับทุกคน
ไม่อะ
โอเคคำต่อไปสามพยางค์ค่ะ
ไอ้ตัวนั้นมันคือตัว
ดาว
อันนี้
อะไรอะ
นี่เป็นภาษาอังกฤษ
ดาว
สตา
สตาวอ
สตาร์บอล
เป็นชื่อแบรนด์กาแฟ
สตาร์เนส
สตาร์บัค
สตาร์อะไร
สตาร์บัคสตาร์บัค
โอเค
สตาร์เนส
สตาร์เนสสตาร์เนสทุก ใครรู้จักสตาร์เนสทุกคนช่วยบอกหน่อย ใครรู้จักสตาร์เนส
เอา
โอเคค่ะคำที่หก อัน
พัด
พัดน้ำ
พัดสะเห่า
พัดสะเพร่า ไม่ใช่
หมามันทำไม
พัดสะเห่า
หมามันแบบว่าแบบเจอคนอื่นก็จะแบบกัดไปทั่วแบบ
พัด
พัสบ้า
หมามันอะไร
พัสไล
แบบจับไม่ได้เลยอ่ะ
พัดสะพัง พัดสนีไง หมาหนีไงหมาก็จะไปได้
หมามันแบบว่าจับหมาปุ๊บหมากัดเลยอย่างเงี้ย หมามันทำไม
พัสดุ
ถูกต้อง
เออ
โอเคคำต่อไปค่ะ
ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กี่พยางค์กี่พยางค์กี่พยางค์
กระบี่กระบองนี่กี่พยางค์
สาม
สาม
สามพยางค์
พยางค์
กระบองเพชร กระบองเพชร
ถูกต้องค่ะ
เก่งมากลูก
โดนนำแล้วว่ะ
สี่พยางค์ค่ะทุกคน
กุหลาบ
กุหลาบพันปีกุหลาบพันปี
โอเค
เงยอ๋อหูฟังมันพันกัน รถโบ
สี่พยางค์รถภาษาอังกฤษ
คา
คา
คาร์โบไฮเดรต
ถูกต้องค่ะ
เย้ เอ๋จิ๊บจิ๊บ
วัว
อันนี้อะไร
วัวสัตว์
วัวถ้าเรียกแบบว่า
คาว
มอคาว
<laughs> หมอ
เอามองไอ้เรียกแบบนึง
ถ้าอยู่ที่วัดไร่ขิงเขาเรียกวัวเขาเรียกเป็น
คาว
โค
อะไรโคอะไร
โค โฆษณา
โคส
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเราแบบว่าไม่มี
อ่ะ
อะไรวะ
สองพยางค์ อันนี้สไปเดอร์แมนเขากำลังอะไร
ไต่ตอง
โอเคค่ะ
คือแบบคิดไม่ออกเลยวะ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
อะไรวะคำง่ายๆ
ผัดไทย
ไม่
อะไร
อันนี้อะไร
ผัด
พัดออก
พัดอะไรแบบว่า
ผัดไทยไม่ใช่อ่ะ
พัดทิศพระอาทิตย์
อันนี้ไม่ใช่อันนี้แบบว่า
ผัด พัดเพ
แบบแยกพ่อกับแม่ออกจากกันอะ แบบเอาลูกออกมาไว้กับตัวเองอะพัดอะไร
ผัดภาค
โอเค
เป็นภาคตรงไหนวะ
นี่มันเป็นอย่างภาคเหนือภาคใต้เนี่ย
อ๋อ เหนือใต้ออกตกเป็นภาคไอ้
อันนี้อะไร
นวด
เคารพ
โอเคเก่งมาก
<laughs> อันนี้อะไรนวด <laughs> อันนี้อะไรนวด
อันนี้อะไร
กะ เท กระจาด
กระทิงกระทิงกระทิง
ไม่ใช่ อันนี้เป็นอะไร อาหารที่แบบว่าเราไม่กินอะ
อาหาร
เสียกระ
กระสือ เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> อะไรที่เราไม่เอาแบบว่า อ่า1/2อันนี้เป็นอะไร
กะครึ่ง
กระเศษ
ถูกต้องค่ะ
เย้ เป็นไงเก่งอ่ะ
1/2นี่เป็นไร
เศษก็เป็นเศษไง
กะครึ่ง ไม่ใช่กะครึ่งเหรอกะครึ่ง เอ้าเวลาไปสั่งครึ่งโลทำไมเขาเขียนว่า1/2ไม่เขียนว่าเอาครึ่งเศษพอเศษครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเคคำต่อไป อันนี้
ควาย ไม่
ไม่ใช่ควาย
ไม่ใช่หมายถึงภาคหมายถึงมึงเหรออ๋อไม่ใช่
<laughs> อันนี้อะไร
ควายหรือวัว
วัว โค
อีกอันหนึ่งอะโคอะไร
โคเคน
ถูกต้อง
ลาวกูตอบว่าโคได้แล้วว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อันนี้
elephant
โบแมน
สัตว์
เย่
สัตว์สี
ไม่
สัตว์สี
ไม่
อะไรอะ
เราแป้งทำอะไร
สัตว์ปะ
ปะแป้งปะสี
ไม่
ปะทา
อืม
อะไรอะ
สัตว์สัตว์สัตว์ศาสตร์
สัตว์อะไรอ่ะ
สัตว์ศาสตร์
สัตว์ที่แบบว่า เราเข้าไปในวัดเนี้ยเรามีความอะไร
เคารพ สัตว์ลบ
สัตว์อะไร
สัตว์เขาสัตว์ลบสัตว์
อันนี้เขาทำอะไรอ่ะเขาทำอะไร
สัตว์ถู
เขาทำอะไร
สัตว์กิ้ง
ช่างจะมาสีบ้าน
สัตว์ สัตว์ฉาบ <laughs> ไม่ใช่
ช่างจะมาสีบ้าน
สัตว์ทา
โอเคถูกต้องศรัทธา
อ๋อ
อุ้ยสี่พยางค์เลย งูอะไรวะน่ะ งูงูปลาปลางูงูปลาปลา
งูสองหัว อันนี้เป็นผลไม้สองพยางค์
มันคืออะไรแอปเปิลเหรอ
แอป
โมเมนค่ะ
มันคือเหตุผลอะไร
ลูกอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้กันใช่ปะ
พีช ใช่ป่ะ
ทับทิมเหรอ
ไม่
พีชเหรอ
พีช
ไม่ใช่
มันคืออะไร
ไม่รู้อะ ลูกท้อเหรอ
ถูกต้องท้ออะไร
ท้อแท้ท้อถอย
ถูกต้อง
กำลังถอยหลัง
ใส่แล้วแล้วกูแค่คำก่อน
มันถอยก็เขาถอยหลังอยู่เห็นนะไม่ได้เดินหน้าซะหน่อย
กูคิดมึงคิดว่ากูนึกว่าขับไปข้างหน้า
โอเค คำต่อไปสองพยางค์ค่ะ
ลำตัดลำรู
อันนี้เป็นอะไร
ลำบน
ลำล่าง
เป็นอะไรแบบว่าเป็นแบบ
ลำลอด
ลำคาญลำคา
ไม่ใช่ แบบ
ลำช่อง
เป็น
ลำลือ ลือลำ
อันนี้
ลำรู
เอาไว้ที่กระรอกชอบอยู่อ่ะ
ลำโพง
ถูกต้อง
ตื้อดื้อดื้อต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 ื้อ
อะไรอ่ะ
เครื่องหมายคณิตศาสตร์
ลบ ลบคน ลบขั้วลบบทลบละเอียด
ลบ ลบแป้ง
ลบผิด
เขาทำอะไรเนี่ย
ขนม
ลบกวน
ลบกด โอ้
ผมก่อนนะ
ย
อันนี้ยาก
ผมก่อนนะ
อันนี้ยากมาก
ไอ้นี่มันตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่เหรอ
หมัดเหรอ
หมัดเลย
ใกล้
เห็บเหรอ
ตัวลาย
เคียงคำว่าใหญ่
ตัวลาย
ไรเหรอ
อะไร อันนี้อะไร
ลายยำลำไย
ถูกต้อง
เน็ตชัว
ข้อสุดท้ายแล้วทุกคน
เออจะแพ้มันแล้วอะ
คำสุดท้ายแล้วเหรอทำไมเร็วจัง
ใช่เพราะทุกคนเจ๋งมาก อันนี้เขาทำอะไร
ร้องเพลง
เขาทำอะไรเวลาเราเข้าสตูเราเข้าไปทำอะไร
อัด
อัศใด
<laughs> อัดสะ
อัศโลก
อันนี้อะไรวะตอนกลางคืน
อัศจรรย์
ถูกต้อง
ผมว่าผมชนะชัวร์ทุกคนเพราะว่า
เอาอีกได้บ้างอยากทายอีกอะ
อยากให้อีก
เราอ่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานหาคำพิเศษที่สุดมาให้อีกหนึ่งคำ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วครับ22คำนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมี
คำพิเศษ
ผมเดี๋ยวเพิ่งนะผมนับคะแนนมาได้แล้วคือผมได้13ส่วนแนนน่ะได้แค่9ก็คือแนนเป็นคนแพ้นะครับแต่ว่าเราจะต่อ มาอีกเพิ่มมาอีก6คำนะครับเพื่อที่ว่าแนนจะได้พลิกชนะผมได้แล้วผมก็อาจจะชนะขาดก็ได้แต่ผมว่าผมชนะขาดเพราะว่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม
เอ๊ะฉลาด
6คำพิเศษต่อไปนี้
ฉลาดจริงๆ
คำ ต่อไป
คำที่1มาครับ โหสี่พยางค์อันนี้ยากอยู่นะ
KK KK TV
เคที่เป็นสองตัว
Double K
Double K
เอาแค่เบิ้ล
Double TV
เอาแค่เบิ้ล
เคเบิลทีวี
ถูกต้อง อ่ะ นี่ง่าย อันนี้เขาทำอะไร
เขียน
ไม่ อาจารย์พูดอ่ะจด
จด อะไรวะนะ
เหมือนคำนี้
จด
จดเขียน จดจำ
ซ้ำคำซ้ำ อันนี้อะไร
จด
อันนี้อ่ะ
จด
เนี่ยเขาทำอะไรกัน
นึกไง
ไม่เขาทำอะไรกัน
จดจดจำจำ
เขาทำอะไรกัน
จดจดมองมอง
ไม่เขาทำอะไรกัน
จ้องจ้องมองมอง
จดจดจ้องจ้อง
ถูกต้อง
น่ะเธอก็เอาแต่ของเขาไปนั่นแหละไม่ใช่หรอกเธอเอาของเขาไปนั่นแหละโถ
โอเคนี่สองพยางค์ค่ะ
นี่ใครวะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ยืนยัน
ถูกต้อง
<laughs> โอ้ยโอ้ย
โคตรสุดอะ
อ่ะอันนี้
ไก่
คำพยางค์เดียวค่ะ อันนี้ก็
เกิน
เก่ง
อันนี้อะไร
ไก่
เกิน
อันนี้อะไร
เงิน
โหแม่งโหโคตรแบบว่ามีตังค์เลยทำอะไรดีวะ เขามีตังค์มากเหรอคะมา
รวยเหรอ
เออแล้วนี่ล่ะ
ไก่ กล้วย
ถูกต้อง
เอาไก่รวยไม่ใช่
เฮ้ยตอบคำ
อันนี้
กาแฟหรือถั่วนะ
อันนี้อะไร
ตึก
ตึกมันคว่ำเหรอ
ตึกทำไม
พังเหรอ
พัง
พังงา
ถูกต้อง
อ๋อนึกว่าเป็นถั่ว
คำสุดท้ายมั้ง ใช่ใช่ อันนี้ล่ะ
ดำ
ไม่
สี่เหลี่ยม
มันกี่พยางค์
ปิดไฟแล้วมันทำไม
มืด
อันนี้
มืด
มืดแปดด้าน
ถูกต้อง ครบแล้วทุกคน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เกมเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้ฟิล์มลงคะแนนว่าใครได้เยอะที่สุดส่วนผู้แพ้ก็จะมีบทลงโทษแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะบทลงโทษคืออะไรนะ
โอเคนะคะทุกคนวันนี้เราก็ได้ผู้แพ้แล้วนะคะผู้แพ้ก็คือแนนเองนะคะ15-13นะคะฟุกได้15แนนได้13นะคะทุกคน
ทำ ไมแนนละดูยิ้มแบบดีใจมากแนนเองนะคะเป็นผู้แพ้เนี่ยแต่ว่าแนนดีใจมากเลยที่แนนเป็นผู้แพ้อะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลงโทษ คนที่แพ้ในวันนี้กันนะครับ ไป
คะแนนสูสีนะ
ไม่สูสีแพ้ก็คือแพ้ก็เหมือนนะรักก็คือรักครับ โอเคครับทุกคนบทลงโทษของเราในวันนี้ก็คือ แป้งผงนะครับโดยการโบ๊ะหน้าใส่มัน กัดไป
อามันดีไม่ใช่แนน พร้อมพร้อม อ๋อเยอะไป
นี่นะฮะแป้ง นี่คือแป้ง
ไม่เล่นอย่างเงี้ย
เอายัง หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
เข้าจมูก
อย่างเงี้ย ออกมาเป็นนี่เลยเฮ้ย อุ้ยเขาก็เปื้อนด้วยอ่ะ ไปปิดคลิปกันดีกว่า
เอาไปดิ
โอเคทุกคนคลิปวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆก็สามารถดูย้อนหลังได้ตรงนี้เลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ